เด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูโยจะมาสอนการบ้านวิชาภาษาไทยนะคะ ในการบ้านชุดที่ 14 นะคะ ให้เด็กๆเปิดมาที่หน้านี้นะคะหน้านี้วันนี้นะคะ เราจะมาเขียนสระอีนะคะ เด็กๆพูดตามครูโยสระอีสระอี เด็กๆคะเด็กๆเห็นไหมคะสระอีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ พอเด็กๆอ่านตามคุณครูโยเสร็จนะคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยประเหมือนคุณครูโยเห็นไหมคะเขียนให้แบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะแต่ก่อนที่จะเขียนเดี๋ยวมาอ่านตามคุณครูโยอีกรอบนะคะสระอีนี่นะคะเป็นตัวอะไรออ่างนะคะออ่างออีอีนะคะออีอีแล้วเด็กๆดูซิมันมีรูปภาพข้างล่างให้เด็กๆนะคะ เป็นคำศัพท์นะคะ เด็กๆอ่านตามครูโยนะคะตออีตีต่อไปนะคะเป็นรูปอะไรคะปฏิทินต่อไปให้เด็กๆอ่านตามครูโยปออีปีอีกรอบค่ะปออีปีภาพต่อไปเป็นรูปอะไรคะ นาฬิกานะคะ ให้อ่านตามครูโยนออานาทออีทีนาทีอีกรอบค่ะนออานาทออีทีนาทีรูปสุดท้ายเป็นรูปอะไรคะ คัตเติ้ลบัตนะคะ หรือว่าสำลีนะคะเด็กๆอ่านตามครูโยนะคะสออำสำลออีลีสำลีอีกรอบนะคะสออำสำลออีลีสำลีเด็กๆคะเมื่อเด็กๆอ่านตามคุณครูโยเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประของครูโยเขียนเสร็จแล้ว แล้วก็ระบายสีให้สวยงามแบบนี้นะคะ ตรงสระอีเด็กๆสามารถระบายสีได้นะ แต่คุณครูไม่ได้ระบายนะคะ วันนี้คุณครูโยขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย